สวคนนี้ทำตัวกร่างไม่หยุดจริงๆเรียกพระยังใช้คำว่าคุณคุณ แถมพูดอีกว่าไม่ตบหัวพระก็บุญแล้ว ประชาชนคนไทยอยากให้ท่านบิ๊กโจ๊กจัดการกับสวคนนี้ จริยธรรมวุฒิสภามีแค่นี้อดสูจริงๆทั้งคำพูดกิริยาท่าทาง ขนาดคำพิพากษาของศาล ยังทำอะไรกับสวท่านนี้ไม่ได้ แล้วจะมีศาลไว้ทำไม วุฒิสภาของไทยองค์กรนี้มีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้าง เราประชาชนนึกไม่ออกจริงๆคนแบบนี้อย่าเอามาเข้าสภาเลยเพราะมันใหญ่เกินไป คนแบบนี้เป็นใหญ่เป็นโตในสังคมไทยได้ยังไง และยังเป็นผู้ทรงเกียรติในสภาไทยหมายความว่ายังไง เสียดายภาษีที่จ่ายให้พวกนี้มาก ใครน่าจะจัดการกับสวคนนี้ได้ สวคนนี้ใหญ่เหนือกว่าตำรวจจนตำรวจไม่กล้าทำหน้าที่ พูดจายังเรียกพระว่าคุณคุณ ท่านสวสุดยอดไปเลย งานสบายมากเงินเดือนเป็นแสนแสน ได้มีอิทธิพลทำไรก็ได้ แถมยังมีกองเชียร์สนับสนุนในทางที่ผิดอีก เยี่ยมจริงๆประเทศนี้ ทำไมพวกนายกสวถึงได้เห็นว่ามันดี มันดีขนาดไหนไม่ให้พระเข้าวัด ไม่ให้เจ้าอาวาสเข้าวัดมันดีขนาดนี้เลยหรือ พวกคุณพากันเข้าไปอยู่ในวัดให้หมดเลยนะ ไปตั้งสำนักกันอยู่ในนั้นเลยนะพวกสว มีคนแบบนี้ประเทศคงไม่เจริญหรอก เหนื่อยใจกับพวกกลางเอาอำนาจมาทำให้ตัวเองใหญ่ ไม่มีใครกล้ายุ่งพิจารณาจริยธรรมคนนี้ก็ดี ทำไมไม่พากันอายบ้างเลยหรืออย่างไรทำตัวไม่เหมาะสมมาก แถมชี้ว่าไม่มีความผิดและไม่ถอดถอนออกจากสว ลงความเห็นว่าคนนี้ไม่ผิด นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้องค์กร ต่ำลงเสื่อมลงจนประชาชนหมดศรัทธาไป กฎการเป็นสวคือการสนับสนุนพวกเดียวกันโดยไม่สนว่าดีหรือเลว เพียงแค่พูดคำว่าท่านรักชาติ คุณก็จะได้สิทธิ์เป็นคนดีได้ในทันที พลังของชาวบ้านสำคัญที่สุด ชอบไปยุ่งกับวัดเดี๋ยวมันก็ได้กลายเป็นเปรต แน่จริงบวชรับสองตำแหน่งเลยท่านสว เอาทั้งตำแหน่งสวและตำแหน่งเจ้าอาวาสเลยนะ กฎหมายทำอะไรคนนี้ไม่ได้แต่กฎแห่งกรรมคงอีกไม่นาน มันจะได้รับโทษไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เจ้านายยึดอำนาจแห่งรัฐส่วนลูกน้องมายึดวัดสุดยอดจริงๆเดี๋ยวนี้มันศาสนามันมีเยอะ การกระทำลักษณะนี้ไม่ผิดจริยธรรมงั้นทำแบบไหนถึงจะผิดจริยธรรม สงสารประเทศไทยที่ได้สวคนดีแบบนี้ไม่มีประโยชน์มาก เชื่อว่าเดี๋ยวกฎแห่งกรรมจะลงโทษเอง สวทั้งหลายไม่ละอายใจกันบ้างเลยหรือ คงไม่มีหน่วยงานไหนทำอะไรได้จริงๆตัวปัญหาของประเทศมาก นี่คือเปรตของแท้แม้จะยังไม่ตาย กรรมอันใดมันผู้ใดได้กระทำไว้ขอให้มันผู้นั้นได้รับกรรมโดยเร็ว มาเฟียวัดบางคลานต่อไปวัดจะไม่มีคนเข้า วัดจะล่มสลายไปเอง คนหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นไม่ว่าจะชาวบ้านหรือบุคคลที่สาม ถ้ามันวุ่นวายนักก็ยุบวัดบางคลานไปเลยคงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตัวตึงจริงๆไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ อีกไม่นานกรรมได้ตามสนอง จะเอาไว้ทำไมสว ในประเทศนี้มันหมดคนที่ดีๆกว่านี้แล้วเหรอ เป็นสวที่ยิ่งใหญ่มากใครก็ทำอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งอำนาจศาลยังเกรงกลัวท่านสวคนนี้ ขนาดมีคำสั่งศาลแล้วยังกล้าฝืนคำสั่งได้ แบบนี้แสดงว่ามีอำนาจเหนือกฎหมายในประเทศ แล้วตำรวจยังห้ามแค่ประชาชนแสดงแบบไม่เป็นกลาง ภูมิใจไปกับชาวบ้านคนพิจิตรที่ได้คนดีๆมานำพาขวางพระ และขวางคนดีๆไม่ให้เป็นนายก วันก่อนบิ๊กโจ๊กบอกว่าผู้การผู้กำกับทุกที่ ถ้าทำงานไม่ได้ให้ออกไป วันนี้คำพูดของท่านมาย้อนท่านว่า ท่านแก้ปัญหาที่วัดบางคลานไม่ได้ท่านจะว่าอย่างไร หากเวรกรรมมีจริงขอให้คนชั่วเหล่านี้รับผลของกรรม ลูกเมียและญาติพี่น้องคงภูมิใจน่าดูในการกระทำ เรื่องบางเรื่องถึงกฎหมายจะทำอะไรไม่ได้ แต่กฎแห่งกรรมตามทันเสมอไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเอาผลประโยชน์จากวัดเป็นเปรตมานักต่อนักแล้ว เปิดฟังอาจารย์ยอดบ้างนะ แปลกที่เจ้าหน้าที่เอาผิดไม่ได้ ทำไมผลประโยชน์มันเยอะขนาดนั้นกฎหมายทำไรไม่ได้เลยหรือ เป็นถึงท่านสวรับเงินเดือนจากภาษีของประชาชน แต่ทำตัวสุดกลางเหมือนนักเลง ใช้อำนาจในทางที่ผิดๆไม่มีใครกล้าเอาผิดได้เลย ใหญ่กว่ากฎหมายใหญ่กว่าศาสนา ประเทศใดถ้าคนไม่เคารพกฎหมายประเทศนั้นจะมีแต่ความไม่สงบสุข ใหญ่โตจริงๆขนาดตำรวจยังต้องทำตาปริบๆ วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง กฎหมายเจอกฎหมู่สุดมากประเทศไทย ทำไมสภาไม่เอาสวนี้ออกจากตำแหน่งสักที ต้องตั้งคณะกรรมการสอบวินัยสอบจริยธรรมใหม่นะแบบนี้